เพราะฉะนั้นก็น่าคิดนะฮะเพราะตอนเด็กหายคือช่วงหกโมงเย็นเพราะทางด้านของอาผะเขาอ้างว่าเขาทำแบบนี้นะฮะขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้เราก็แค่ถามฟังให้มันผ่านๆก็ได้นะฮะว่าเฮ้ยคนเราเชื่อขนาดนี้เลยเหรอว่าจะเอาเด็กไปบูชายัญกันเนี่ยนะฮะแต่ถ้าเป็นตามนี้ก็ยังดีที่เขาไม่กล้าลงมือถูกไหมฮะก็เลยเหมือนกับปล่อยทิ้งขณะที่ทางด้านของคุณ
ใช่ค่ะ
Jack Kumanthong
อืม
ล่าสุดวันนี้ออกมามองว่าไงมั่งปรากฏการณ์เรื่องของอาผะ
ก่อนหน้านี้เคยเจอชาวป่าคนที่เขาอาศัยอยู่บนเขาบนดอยคนหาของป่าพวกนี้เขามีความเชื่อจริงๆค่ะเรื่องสังเวยเจ้าป่าเจ้าเขาการเชื่อเรื่องผีแล้วก็พกพวกของขลังคือถึงแม้ว่าหมู่บ้านห้วยฝักดาบตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านของชาวคริสต์นะคะทางด้านของคุณแจ็คเนี่ยรู้ว่าคนคริสต์เขาจะไม่นับถือผีแต่ว่าอาผะนับถือพุทธเพราะฉะนั้นความเชื่อเรื่องผีอันนี้เขาก็อาจจะยังมีอยู่ก็ได้ส่วนความเชื่ออีกล่ะของชาวป่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วการเอาเด็กไปบูชายัญไม่จำเป็นต้องฆ่าเอาเด็กไปทิ้งไว้ให้เด็กอดข้าวอดน้ำจนตายกลายเป็นผียิ่งจะทำให้ผีป่าพึงพอใจตามที่เขาเชื่อกันค่ะ
อืม
พวกหาของป่านะครับก็จะมีความเชื่อในเรื่องการบูชายัญนะครับการเซ่นไหว้นะครับหรือการเล่นไสยศาสตร์นะครับหรือการนับถือไหว้ผีอยู่นะครับเราอาจจะเห็นนะครับในศาสนาศาสนาหนึ่งเข้าไปมีการบูรณาการนะครับเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อให้ศาสนาผีลดน้อยลงแล้วก็เอาศาสนา ศาสนาหนึ่งเข้าไปเปลี่ยนแปลงในการดำรงชีวิตเขานะครับแต่ก็ยังมีความเชื่อในเรื่อง ของการบูชายัญหรือนับถือผีอยู่นะครับ ผมเคยเข้าไปก็คืออาจจะไปเห็นในเรื่องการบูชายัญเกี่ยวกับเรื่องการเอาใช้สัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่นะนกเลือดนะครับ วัวนะครับในการบูชายัญหรือเซ่นไหว้ผีป่านั่นเองนะครับก็จะมีหมอผีประจำหมู่บ้านนะครับเป็นผู้กระทำพิธีการนั้นๆนะครับแล้วก็อย่างเห็นเด็กเข้าไปคนนี้นะครับก็การปล่อยให้เด็กให้ตายนะครับก็ถือว่าเป็นการบูชายัญส่วนใหญ่จะใช้เด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายนะครับจะใช้เด็กนะครับ เพราะว่าเด็กยังบริสุทธิ์อยู่นะครับทำให้ผีป่าหรือว่า สิ่งที่เขาไหว้เนี่ยพึงพอใจมากที่สุดจะต้องเป็นผู้หญิงนะครับแต่แล้วก็ในพื้นที่ของบ้านเราเนี่ยก็จะมี การเชื่อในเรื่องพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคเหนือตอนบนขึ้นไปนะครับนะฮะที่อยู่ในหุบเขาในป่านะครับก็ยังมีความเชื่อแบบนี้อยู่นะครับที่เราเห็นมีศาสนาที่เข้าไป บูรณาการต่างๆนั้นอาจจะเป็นแค่อยู่ใน ตัวตัวข้างนอกเมืองแต่ในในป่าลึกๆนะครับมีความเชื่อพวกนี้เพราะการหาของป่าแต่ละครั้งของเขาต้องใช้บางสิ่งบางอย่างในการหานะครับก็คือเครื่องรางของขลังหรือความเชื่อในเรื่องการไหว้ผีหรือไหว้ผีป่านั่นเองครับที่อยู่ใน
นี่เพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับนะฮะว่ามันมีคนที่เขาเชื่อเรื่องนี้และตัวอาผะเองก็ดันบอกว่าเขาสังเวยเรื่องนี้